แล้วผมต้องไปไหนวะเนี่ย กลับไปเหรอ
หมดไปเป็นชั่วโมงแล้วมั้งห้องเนี้ย
เออก็ตามนั้นแหละเดี๋ยวนะ เออผมเจอห้องใหม่เหรอใช่วะไอ้เหี้ยเริ่มงงกับตัวเองแล้วเนี่ยผมต้องไปไหนวะเนี่ย อ๋อห้องนี้แหละถูกแล้ว
เออเหลือกี่ห้องวันเนี้ย
น่าจะไม่เยอะแล้วครับ ทำไมให้เดินทางวงกตด้วย
puzzle เหนื่อยพี่เกียรติที่หมายมีคนด่าไปในห้องเนี้ยเออจะ
แกน่าจะ motion sick อะผมไม่เคยเป็นนะ โอเคผมเข้ามาในห้องใหม่แล้ว ผมไม่รู้ว่าฝั่งนู้นเป็นยังไงอะ
เห็นพี่เปล่าฮัลโหล
ฮะพี่อยู่ไหนเนี่ย อ๋อเห็นแล้วครับ พี่ต้องยังไงครับเปลี่ยน
สวัสดี
ในห้องพี่มีอะไรบ้างครับผมมองไม่เห็นตรงกำแพงครับเปลี่ยน
อยู่6อันซ้าย3ขวา3
เป็นรูปอะไรครับเปลี่ยน
ตรงกรอบมันเป็นรูปสามเหลี่ยมมีวงกลมตรงกลางครับแล้วที่เหลืออีก3อันเป็นแป้นหมุนได้
สามเหลี่ยมสามอันแป้นหมุนได้ เฮ้มันเชื่อมกับของผมปะวะเดี๋ยวนะ เกิดอะไรขึ้นเนี่ย
หาสัญลักษณ์ที่เป็นสามเหลี่ยมมีวงกลมข้างในได้
ฝั่งนี้เหรอฝั่งที่ผมอยู่เหรอครับเปลี่ยน
ใช่เพราะว่าฝั่งพี่แตะอะไรไม่ได้
อ๋ออันแถวบนสุดเป็นสามเหลี่ยมสามเหลี่ยมที่ปลายแหลมชี้ไปทางซ้ายใช่ไหมครับแล้วก็วงกลมข้างในครับเปลี่ยน
มันเป็นสามเหลี่ยมปลายชี้ขึ้นบนและวงกลมอยู่ข้างในครับ
โอเคได้แล้วครับอันตรงกลางเหรอครับเปลี่ยน
เฮ้ยเดี๋ยวนะเราขยับอะไรได้วะ
ฮะ คืออะไรอะ คืออะไรนะพี่ผมหมุนมาแล้วเนี่ย
คือของพี่เองอ่ะมันเป็น3อันให้หมุนได้ใช่ไหมแต่ข้างบนสุดอ่ะอันที่4อ่ะหรือจะเรียกว่าเป็นอันบนสุดที่เป็นเหมือนป้ายสัญลักษณ์อ่ะมันคือรูปสามเหลี่ยมมีวงกลมตรงกลาง
อ๋อมันเชื่อมกันหรือเปล่าผมหมุนแล้วของพี่หมุนป่ะครับแป๊บนึงนะเปลี่ยน
หมุนครับหมุน
ชิบหายละ ผมไม่มีอันบนสุดอะมันต้องทำยังไงวะเนี่ยเดี๋ยวนะ แล้วไอ้สามเหลี่ยมที่มีวงกลมตรงกลางของพี่นี่มันรูปร่างมันเป็นยังไงครับเปลี่ยน
ของพี่เองมีแค่วงกลมตรงกลางกับสามเหลี่ยมครับ
มันต้องเอารูปมาประกอบกันอีกไหมครับเนี่ย
มันเหมือนเป็นสลักสามอันเฉยๆนะพี่ไม่รู้เหมือนกันอ่ะมันเป็นเขียนลูกศรแล้วก็ชี้เข้ามาที่รูปสามเหลี่ยม แล้วมีวงกลมอ่ะตรงกลางอ่ะมันแค่นั้นเลย
เราต้องหมุน แล้วมันต้องหมุนยังไงล่ะเนี่ย อ๋อ มันก็แค่นั้นแหละแต่หมุนยังไงล่ะทีนี้
หมายถึงห้องต้องกว้างอ่ะไม่มีอย่างอื่นให้สำรวจเลยเหรอเปลี่ยน
มันกดอะไรไม่ได้เลยครับเปลี่ยน เสียงไฟนี่ก็ดังข้างหูตลอดเวลาเนี่ย มันต้องเล่นแค่ตรงนั้นแหละแต่ผมไม่รู้ว่าเล่นไงอะเนี่ยตอนเนี้ย ไอ้สัญลักษณ์บนสุดของพี่มันเป็นรูปอะไรนะขออีกทีไอ้ด้านขวาเนี่ย
สามเหลี่ยมโง่ๆเลยแล้วก็มีวงกลมตรงกลางแค่นั้นเลย
มันต้องรวมเหรอหรือมันต้องอะไรวะ มันไม่มีอะไรเลย
ตรงนี้ก็มี เลื่อนได้สองอันป่ะอันล่างสุดเลื่อนได้ไหม
เลื่อนได้นะครับเนี่ยเลื่อนอยู่เนี่ย
ฝั่งพี่อันล่างสุดไม่เห็นสัญลักษณ์อะไรเลยครับ
หอ เอ๊ะแล้วมันต้องยังไงล่ะเนี่ย ไอเสียงไฟนี่ก็รำคาญรำคาญ เอ๊ะ
ไม่เจอเบาะแสอะไรเลยครับเปลี่ยน
มันไม่มีอะไรเลยครับ มันมีแต่ prop หมดเลยอะ หนังสือนี่ก็ prop นี่ก็ prop นี่ก็ prop อืม อ๋อเดี๋ยวนะ ตอนนี้ เดี๋ยวนะครับพี่ตอนนี้ไอตัว สัญลักษณ์ อันบนสุดที่ไม่มีลูก ไอ้เชี่ยอันที่มันไม่มีลูกศรน่ะไม่ใช่อันบนสุดอะอันแถวรองลงมากลายเป็นรูปอะไรครับเปลี่ยน
ตัวหมุนเราหมุนได้สามอันใช่ไหมเราหมายถึงตัวหมุนสามอันหรือเปล่าหรือไม่
ใช่ใช่หมายถึงตัวหมุนสามอันอันบนสุดอะครับเป็นอะไรรูปอะไรครับเปลี่ยน
เป็นรูปเหมือน วงกลมแล้วมีกากบาทอยู่
แล้วอันถัดมาครับเปลี่ยน
เป็นสี่เหลี่ยมแล้วมีสี่แยกเครื่องหมายบวก เป็นสี่เหลี่ยมขนมเป็กปูเป็นหลำตัด
ไหนวะ ขนมเปียกปูนแล้วก็มีเครื่องหมายบวกเหรอครับเปลี่ยน
อันนี้เป็น สี่เหลี่ยมคางหมูคว่ำ ด้านล่างสุดนะสี่เหลี่ยมคางหมูคว่ำแล้วก็เหมือนกับมีขีดเหมือนใส่น้ำอ่ะ
ใส่น้ำ อันนี้เหรอวะ เดี๋ยวนะ เอาอันที่สองของอันนี้ก่อนครับ ผมว่ามันต้องต่อกันวะ อ่ะอันนี้เป็นรูปอะไรครับ หายพื้นเป็นลาวาป่ะนะ แถวสองของพี่เป็นรูปอะไรครับเปลี่ยน
เป็นรูปสี่เหลี่ยม หลำตัดครับ
มันไม่มีหลับตัดล้วนๆเลยเหรอครับข้างในไม่มีอะไรเลยครับเปลี่ยน
ไม่ใช่หลำตัดล้วนมาเป็นหลำตัดแล้วก็มีขีดสองขีดอยู่ทะแยง
อ๋อโอเคแล้วสัญลักษณ์ล่างสุดเป็นอะไรครับเปลี่ยน
สี่เหลี่ยมคางหมูสองลูกซ้อนกันครับเปลี่ยน
โอเคงั้นมาฝั่งนี้ครับมาฝั่งนี้ โอ้ชิบหาย
ว่า
เหมือนจะไม่ทันปะมีเวลาอยู่นี่ผมว่าผมรู้แล้ว มันไล่ตามลำดับไปเรื่อยๆเว้ย
อ๋อเหรอทางนี้ไม่มีเบาะแส คืออะไรนะ
อันบนสุดของไออันบนสุดที่เลื่อนไม่ได้ของพี่อ่ะคืออันบนสุดที่เลื่อนได้ของผมแล้วมันก็จะสลับเรียงสลับไปเรื่อยๆอ่ะ
คือของพี่อ่ะมันเป็นสามอ่า มันเป็นเหมือนกรอบรูปไม่ใช่เรียกว่าอะไรกรอบที่มี
นั่นแหละนั่นแหละ อันนั้นอ่ะไอมันจะมีอันบนสุดอันหนึ่งใช่ไหมแล้วก็มีสามอันที่หมุนได้ถูกปะ
ถูกต้อง
เอออันไออันที่อันบนสุดของพี่อ่ะน่าจะเป็นอันที่หมุนได้ของผม อันแรกแล้วก็พออันแรกมันไอแล้วก็ไออันแรกที่หมุนได้ของพี่ก็กลายเป็นอันที่สองที่หมุนได้ของผมนึกออกปะมันจะเรียงสลับกันไปอ่ะ
เพราะว่าอันแรกสุดพี่หมุนไม่ได้
ก็นั่นแหละ
ใช่ไหม คือของพี่มันมีสัญลักษณ์หมดสี่อันว่างั้นเถอะเนาะ
เออ ก็ตามนั้นจริงตามเมื่อกี้แหละแค่มันไม่ทันเฉยๆมัน โเค
มาแล้ว
อ่ะมาเลยครับสัญลักษณ์คนสุดของพี่เป็นอะไรครับที่มันหมุนไม่ได้ครับเปลี่ยน
สามเหลี่ยมมีวงกลมตรงกลาง
เหมือนเมื่อกี้ใช่ไหมครับเปลี่ยน
เหมือนครับ
โอเคแถวบนสุดที่หมุนได้ตอนนี้เป็นอะไรแล้วครับเปลี่ยน
แถวบนสุดที่หมุนได้เป็นรูปวงกลมแล้วก็มีกากบาท
วงกลมทับกากบาทหรือกากบาททับวงกลมครับเปลี่ยน
วงกลมทับกากบาทครับเราจะไม่เห็นตัวกากบาทข้างในวงกลม
โอเคแถวที่สองเป็นอะไรแล้วครับเปลี่ยน เหมือนเดิมนี่หว่า
แถวที่สองของพี่เป็นสี่เหลี่ยมตะแคงครับเหมือนหลำตัดแล้วก็มีบั้งสองบั้งขีดอยู่ครับตอนนี้เรา
กลายเป็นอะไรแล้วนะครับเปลี่ยน
แถวที่สามเป็นสี่เหลี่ยมคางหมูสองรูปซ้อนกันครับ
อีกฝั่งหนึ่งเลยครับเปลี่ยน
เป็นรูป เหมือนกล่องลังกล่องเล็กคว่ำแล้วกล่องใหญ่หงายครับเปลี่ยน
กองลังกองเล็กความกองใหญ่ใหญ่โอเค อันสุดท้ายครับเปลี่ยน
เป็นรูป หักมุม อะไรนะเป็นเหมือนกับหักมุมแล้วก็มีวงกลม
อ้าว แล้วอันสุดท้ายผมอ่ะผมกดไปเรื่อยๆแล้วมันก็เจออันที่ถูกเองแล้วผมก็เลยไปแล้วด้วยตอนเนี้ย <laughs> เนี่ยพี่เห็นปะ
อ๋อเอ๊ะ เหรอ
ใช่ลำคือเขาเรียกว่าอะไร sequence มันจะไอ้นี่กันอ่ะมันจะเหลื่อมกันอ่ะนึกออกปะ
อ๋อสี่เหลี่ยมมันเคว้นกันโอ
เออสีเหลื่อมมัน
ป้าป้านสุดยอด
quest เออโอเคแล้วทำไมเรามาเจอกันแล้วแสดงว่าจบแล้วปะเนี่ย
ดีดีดีจบสักทีเฮ้ยน้ำส
ใช่เหรอ
ทางออกไป
เอ๊ะ เดี๋ยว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 อย่าบอกนะว่าไปได้คนเดียวแล้วเราจะตายคู่ปะเนี่ย
ขึ้น
ผมว่ามันไปได้คนเดียวอ่ะมันน้ำหนักปะ
ทำไมมันเร็วอย่างนี้อีกแล้วเหรอ
เออ โดนอีกแล้วดิ
เฮ้ย กุญแจคือการพูดคุย
อืม แล้วยัง แล้วยังไงดีแป๊บนึงนะพี่อย่าเพิ่งไปนะมันข้างขวามันจะมีอะไรด้วยครับเปลี่ยน โอ้ เอ้ยอันนี้คือที่พี่เจอตอนนั้นปะเนี่ยเปลี่ยน
คล้ายๆกันอย่างนั้นแหละแสดงว่าชัดเจนละหนึ่งคนไปอีกหนึ่งคนหมุนเพื่อให้อีกคนรอด
โอ้ my god โอ้ my god แล้วรอบนี้ใครจะรอดครับเปลี่ยน
เราขึ้นไปเลยปั้น เดี๋ยวพี่ปล่อยเราตาย
พี่ปล่อยผมขึ้นไปเจอเผชิญโชคอะไรหรือเปล่าเนี่ย
กดขึ้นได้ไหม
กดขึ้นไว้แล้วครับไม่เกิดอะไรขึ้นเออไปแล้วครับ
กดลงอีกทีได้ เฮ้ย
กดอะไรไม่ได้เลยครับ กดอะไรไม่ได้เลยครับเปลี่ยน อ๋อเจอแล้วนี่ เออผมเจอแผงควบคุมอะครับเปลี่ยน
ตอนนี้เป็นยังไงบ้างเปลี่ยน
ผมสับแผงควบคุมไปแล้วมันเป็นในสัญลักษณ์คล้ายๆกับที่เจอเมื่อกี้แต่คนละแบบกันนะครับเปลี่ยน ให้ทำอะไรไหมครับเปลี่ยน ไม่งั้นผมก็เดินออกไปได้เลยเนี่ยตอนเนี้ย
ของพี่มันมีคันโยกที่มันสามารถจะเหมือนกับลังๆได้แต่ว่ามันลิฟต์มันลงมาล่างไม่ได้ใช่ไหมหรือกดลิฟต์ลงได้ไหมปั้นเปลี่ยน
ผมกดลิฟต์ลงแล้วไม่รู้จะลงเมื่อไหร่แต่ว่าไอ้คันโยกที่ล้างๆของพี่อะผมว่า เออมันคือไอ เนี่ยอันนี้ที่พี่เปิดอยู่ใช่ไหมถ้าพี่เปิดอย่างเงี้ยแสดงว่าผมจะเดินออกได้ หรือมันมีวิธีการออกสองคนได้วะ
ตอนนี้เกิดอะไรขึ้นถ้าพี่สาวคันโยกอยู่เนี่ย
อ่าประตูผมเปิดอยู่ครับแต่ถ้าพี่ไม่หมุนไว้เรื่อยๆอะผมประตูเลยน่าจะปิดนะครับเปลี่ยน อันเนี้ยประตูปิดแล้วครับเปลี่ยน อ๋อ
แสดงว่ามันอาจจะต้องให้เราคนนึงมาเปิดประตูข้างล่างจริงด้วยวะปั้น
อันนี้พี่ขึ้นมาจากลิฟต์หรือเปล่าครับเปลี่ยน
ใช่ครับพี่ขึ้นมาขอสูดอากาศล่ำลาน้องชายเป็นครั้งสุดท้าย
ไม่ผมจะบอกว่ามันมีโอกาสแล้วเนี่ยพี่มาดูนี่ดิ ถ้าเราไปเปลี่ยนสัญลักษณ์ให้เป็นอย่างนี้เลยอ่ะคิดว่าเราจะออกทั้งคู่ไหมเปลี่ยน
โอ้ ชี้หายละแล้วใส่ลักเราเปลี่ยนได้ไหมอะเปลี่ยน
สัญลักษณ์เปลี่ยนไม่ได้ผมสับคันโยกไปแล้วด้วย อันนี้มันเอาไว้เรียกลิฟต์เฉย
พี่จะบอกว่า ระหว่างทางอ่ะมันมีคันโยกแปลกๆอยู่เว้ย แล้วพี่อ่ะสับไปแล้ว 2-3 อัน เปลี่ยน
ๆเออผมไม่ได้สับไปอันหนึ่งอะดิระหว่างทางอะ <laughs> ไออันนี้ผมถามว่าให้สับไหมพี่บอกว่าถ้าเดินไปได้ไม่ต้องสับผมก็เลยไม่ได้สับมาเปลี่ยน
แสดงว่าเป็นไปได้ว่าถ้าเกิดสมมติเราหาคันโยกฝั่งละ6อันนะครบห้องละอันนะ มันน่าจะเป็นทางออกที่เราเลือกกัน2คนว่ะเปลี่ย
งั้นเอาไว้ครั้งหน้าไหมครับ เพราะว่าครั้งนี้ผมว่าไม่รอดละมันกลับไม่ได้แล้วนี่เนาะเนี่ยใช่ไหมอันฝั่งซ้ายน่าจะเป็นห้องคน
ยน
เนี่ยอันฝั่งซ้ายของคนฝั่งซ้ายใช่ไหมขวาก็ฝั่งขวาถ้าสับครบหกอันก็จะได้ใส่ติดครบ อืม
พี่ ขอฝากอำลา ด้วย
เอาอีกแล้วเหรอ
ของเราน่าอยู่คุณครูใจดีทุกคน
เอาอีกแล้วเหรอ
เด็กๆก็ไม่สุขสนเราทุกคนชอบไปทำเกรียน
พี่จะขึ้นมาบอกลาผมไหมครับ
ไม่อะออกนอกประตูเลยพี่เปิดประตูให้ละ ขอให้โชคดีนะปั้น
อ้าว มันออก
อ้าว
มันออกแค่นิดเดียวมัน
คือยังไม่อาลาเสร็จแล้ววิ่งหนีเลยเหรอ
<laughs> คือผมนึกว่ามันต้องไปถึงสุดแกมันออกมาแค่นิดเดียวมันก็ออกเลยอ่ะ
เออไม่ทันจะสั่งลาตัดบทเฉยเลยเราอะ
โอ้
ทำไงดี
เนี่ย
เราควรจะออกไป ถ้าเป็นอย่างนี้เราจะออกไปหรือกลับเข้ามา
ไปซะแล้ว
คำตอบแสนง่าย ไปเรียกคนมาช่วย
เออ ไปหา
We were here too
ไม่ไม่อ่านว่าตู่หรือเปล่าพี่
โอ้
ตู่
ตู่นพพรนะร้องเพลงเพราะอยู่นะ
เออ อ่ะไปคุยใน Discord แล้วกันพี่
เป็นอะไรที่ปวดหัวมากเลยว่ะผมบอกนะผม puzzle แก่หรือว่าไงรู้สึกมันบีบคั้นมากเลยไอ้เขาวงกตบ้านนั้นปวดหัวที่ไหนเลย เป็นไงบ้าง
อืม
ดังนั้น
ก็
นั่งดูละครลิงอย่างเดียวเลยไหม
ใช่ผมก็ไม่รู้จะช่วยยังไงเลยคือแบบ ปวดหัว ปวดหัว
คือเห็นว่ากำแพงอ่ะมันมีสับเปลี่ยนเว้ยมันมีสับขึ้นลงอ่ะอันนึงพอถึงสุดทางปุ๊บเนี่ย
ใช่มันแค่ตอนนั้นแหละ
ตัวหนึ่งสับลงตัวหนึ่งสับขึ้น มีสองจุด
อืม
แต่ก็นั่นนะครับทำให้มึนมากนะครับอ่ะนั่นแหละคุณผู้ชมถ้าเกิดสมมติคุณผู้ชมดูมาถึงตอนนี้ก็จะสังเกตเห็นแล้วว่าโอ้ยกว่ากูจะแก้ได้กูจะประสาทแดกตายบอกแล้วอยากได้ความฉลาดอย่ามาดูช่องนี้
เออ
โอเค นะ
เออแต่ว่าเหมือนเดิมดีกว่านะ
แล้วเดี๋ยวว่ากัน
ใช่ไหม
ครั้งหน้าคงสลับกันเหมือนเดิมใช่ไหมแต่เรารู้เทคนิคแล้วนี่
เออ ใช่น่าจะชิลแล้ว
ให้เรามาเมากับเขาวงกตบ้าง
อืม
แหมชิวเขาวงกตเดี๋ยวที่จะคอยดู
ไม่ไม่เดี๋ยวเดี๋ยว
โอเค
ผมว่าภาคเนี้ยเราเล่นมา3
ฮะ
ชั่วโมงใช่ไหมเป็นโกงเขาของกดซะเยอะมันใช้เวลาน้อยกว่าภาคที่แล้วไหมหรือเยอะกว่า
จริง มันจริงๆเราไม่ได้สายชั่วโมงเดียวนะเพราะว่ามันมีบั๊กนิดนึงจะเรียกว่าบั๊กไหมที่เปิดประตูไม่ได้ตอนนั้นน่ะ
ไม่บักหรอกประตูมันไปเปิดที่อื่นแล้วผมไม่รู้
<laughs> ก็ประมาณ puzzle ที่
เออ
interact ไม่ได้เนาะเป็นอย่างเงี้ยเนาะ
อืม
อ่ะ โอเคก็ถือว่าจบบริบูรณ์กับภาค2ของ We Were Here Too นะครับคุณผู้ชมครับผม ขอบคุณมากครับผมที่อุตส่าห์รับชมมาจนถึงตอนนี้นะฮะแล้วก็แน่นอนฝากสนับสนุนช่องของน้องด้วยนะครับช่อง EXcalibur นะครับเดี๋ยวผมแปะลิงก์ไว้ด้านล่างแล้วกัน
ครับผมใครที่อยู่ช่องผมก็ไปดูช่องพี่ปูมได้นะครับช่องเกมเมอร์ติดเมียนะครับสามารถที่จะเข้าไปกดไลค์กด
นะครับนะ
Subscribe เป็น10รอบก็ยังได้นะครับผม
ได้ขอบคุณครับก็จากสถิตินะครับก็ฝากช่วยกดไลค์กด Subscribe ให้กับพวกผมด้วยนะครับว่าจากสถิติของคนที่มาดูทั้งหมดเนี่ยมีคนที่มาดูแล้วไม่ได้กด Subscribe อยู่ที่ประมาณ 120% นะฮะ
อ้าวโอ้ย
ก็ฝากด้วยแล้วกันนะครับ
ทะลุร้อยไปเลยนะ
มีคนไม่กดไลค์ต้อง 120% เลยนะเว้ย
อืมแปลกๆนะแปลกๆเออปรากฏว่าเราก็ไม่กด
กูกด dislike
<laughs> เราก็ไม่กดให้กันละกันนะ
โอเค
เออ
ประมาณนั้นก็เล่นกันเองนั่นแหละง่ายดี
อืม
อ่ะงั้นก็ขอลาแต่เพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับคุณผู้ชมครับขอบคุณมากครับผมแล้วเจอกันใหม่กับช่อง EXcalibur แล้วก็เกมเมอร์ติเมียนะครับ
ครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ